สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับ เจ The State Time นะคะ ในรายการ LOCK LENS GURU ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกับกูรูตัวจริงค่ะ เชื่อว่าในช่วงนี้ค่ะหลายๆ คนก็น่าจะได้เห็นถึงกระแสการย้ายประเทศกันมากยิ่งขึ้น แต่ค่ะ ถ้าเกิดว่ามองให้ลึกลงไปแล้วเนี่ย การย้ายประเทศเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสักทีเดียว เพราะว่าการที่เราย้ายไปอยู่ในที่ที่มีความต่างทางด้านวัฒนธรรมและเชื้อชาติเนี่ย บางทีมันอาจจะนำไปสู่การเป็น Second Class Citizen หรือว่าพลเมืองชั้นสองก็ได้ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันค่ะว่าพวกคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มีความคิดอยากที่จะย้ายประเทศเนี่ยจะรับได้หรือไม่ ถ้าหากว่าย้ายไปแล้วต้องไปเป็น Second Class Citizen ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันกับ อาจารย์โยธินมานะบุญนะคะ ที่จะมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณเจ
ค่ะ อาจารย์เดี๋ยวยังไงรบกวนอาจารย์อ่าแนะนำตัวอีกสักหนึ่งรอบได้ไหมคะ
ครับได้ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ผมดรโยธินมานะบุญนะครับ ก็เป็น นักวิชาการฟรีแลนซ์หรือนักวิชาการอิสระนะครับ ก็ ก็สนใจศึกษาในเรื่องประวัติศาสตร์สากลเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์สงครามอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็แล้วก็มีโอกาสก็หาประเด็นที่น่าสนใจแล้วเอามาเขียนลงใน State The State Time นะครับ
ค่ะ
อาทิตย์ละหนครับ
ค่ะ
ก็ วันนี้ก็เนี่ยนะครับเอานำเรื่องประเด็นของ The Second Class Citizen มาพูดคุยกันครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันยังยังไงวันนี้เดี๋ยวเจอาจจะต้องขอถามเยอะนิดนึงแบบว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากจนรู้สึกว่าปล่อยผ่านไปไม่ได้ต้องพูดคุยกันสักหน่อยแล้วเพราะว่าเรียกว่ามันเหมือนมันไปกับบริบทในปัจจุบันที่คนพูดถึงกันเยอะด้วยกับเรื่องการย้ายประเทศงั้นเจเริ่มก่อนเลยว่าไอ้
ครับ ครับ
second class citizen เนี่ยค่ะอาจารย์ เจอยากรู้ว่าในแง่ทางกฎหมายในต่างประเทศอะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาเขามีวิธีการแก้ปัญหาในไอ้ปัญหาของ second class citizen นี้ไหม
ครับอันนี้ต้องขอเล่าให้คุณเจฟังก่อนต้องเกริ่นก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
The Second Class Citizen เนี่ยจริงๆแล้วเป็นหนังสือที่ สตรีชาวไนจีเรียที่ชื่อว่าคุณบูชีอีเมเซตาเขียน
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับก็ เกือบเกือบห้าสิบปีแล้วเล่มนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ เธอเป็นคนไนจีเรีย พออยู่ในไนจีเรียเป็นผู้หญิงก็เป็น Second Class Citizen เพราะถูกปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมกับชาย
ค่ะ
พอมาอยู่อังกฤษเป็นคนผิวสีเป็นผู้หญิงเป็นชาวแอฟริกันก็กลายเป็น
ค่ะ
Second Class Citizen ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในในปัจจุบันนี้นะครับในปัจจุบันในวันนี้ปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เรื่องของการเหยียดเชื้อชาติเนี่ย ในประเทศยุโรป แทบทุกประเทศแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับถือว่าเป็น
ค่ะ
เรื่องผิดกฎหมายนะครับการบูลลี่การเหยียดเชื้อชาติอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
อืม
แต่ สมัยที่คุณบูชี่เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับก็แน่นอนครับมันเรื่องพวกนี้มันแรงแรงกว่าสมัยนี้มาก
ค่ะ ค่ะ
แต่พอมาถึงสมัยนี้อย่างที่คุณเจทราบนะครับว่า
ค่ะ
คนเอเชียตอนนี้ก็ถูกบูลลี่มาก
ค่ะ
ในอเมริกาในยุโรป ครับแล้วก็เนี่ยเพิ่งเป็นข่าววันนี้ก็มี
ค่ะ
คนแคนาเดียนนะครับซึ่งเกลียดชังคนมุสลิมก็ขับรถ
ค่ะ
ไปชนครอบครัวคนมุสลิมตายไปสี่คน นะครับเพิ่งเป็นข่าววันนี้เมื่อกี้นี่เองเพิ่งอ่านเมื่อเช้าเนี่ยครับอันนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ อืมคือเรียกว่าถ้าในแง่ของทางกฎหมายอันในสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีรองรับหรืออะไรมากแต่ในปัจจุบันเนี้ยคือเฮ้ยถ้ามีการเหยียดเพศมีเอ้ยมีการเหยียดเชื้อชาติอะไรต่างๆเหล่านี้ไปทำลายเขาตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องผิดกฎหมายแหละแล้วในแง่ของเรื่องของสมมุติว่า
ใช่ครับ
เอ่อเรื่อง พวกสาธารณสุขต่างๆสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับในประเทศนั้นๆล่ะคะอาจารย์ Second class citizen เนี่ยมันมีความต่างกับ first class citizen ยังไงคะ
ในข้อเท็จจริงเนี่ย
ค่ะ
มัน มัน การปฏิบัติแบบนี้ของรัฐเนี่ยมันเท่าเทียมกันครับมันไม่มีแต่ผู้ปฏิบัติก็คือ แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยอาจจะออกอาการมีความเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าถามว่าไอ้เรื่องการปฏิบัติเนี่ยมันมันต้องเท่าเทียมกันนะครับ
อื ม ค่ะ
เหมือนเหมือนกับบ้านเราตอนนี้ เมื่อก่อน
ค่ะ
เรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานผิดกฎหมาย เรื่องการเข้าถึง การรักษาเรื่องสวัสดิการต่างๆก็เป็นปัญหาพอเรามาทำระบบแรงงานต่างด้าวให้ถูกกฎหมายก็มีการประกันสังคมมีนั่นมีนี่ก็สามารถเข้าถึงเรื่องของระบบการสาธารณสุขได้อะไรแบบนี้ครับมันก็ไม่ไม่ต่างกันครับ
ค่ะ ค่ะ อืมก็คือเรียกว่าในแง่ทางเรื่องของกฎหมายหรือเอ่อเรียกว่า facility ต่างๆที่เขาควรจะได้ในฐานะที่เป็น citizen เนี่ยคือเขาได้รับอยู่แล้วแต่
ใช่ครับ
ถ้าในแง่ของแง่เรื่องของการปฏิบัติซึ่งมันอันเนี้ยมันก็ไปขึ้นกับเป็นปัจเจกบุคคลและที่
ใช่ครับ
เขาจะเลือกปฏิบัติยังไงถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับครับ
แล้วในถามว่าจริงๆแล้ว ในปัจจุบันเนี้ยค่ะ ไอการ รัฐเนี่ยเขามีการแก้ปัญหาแหละเรื่องของกฎหมายแล้วแต่ในเรื่องของทางปฏิบัติเนี่ยค่ะ มันรุนแรงมากแค่ไหนคะกับการแบ่งชนชั้น ของคนที่เขาเป็นต่างด้าวเข้ามาทำงาน
ครับจริงๆแล้วเรื่องหนึ่งเนี่ยที่อยากจะเรียนให้คุณเจทราบก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของความเป็น second class citizen หรือไม่ใช่ second class citizen เนี่ย
ค่ะ
มันมีอยู่ในเรื่องเชื้อชาติแล้วก็เศรษฐฐานะ คือ คนยุโรปนะครับอาจจะผมทองอพยพมาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
อันนั้น มันก็จะไม่มีความแปลกแยก
ค่ะ
นะครับก็ไม่ได้รับการปฏิบัติแบบนั้นแต่ถ้าเป็นคนเอเชียหรือแอฟริกัน
ค่ะ
ที่ผิวสีเชื้อชาติความเชื่อศาสนาแตกต่างออกไปอันนั้นเนี่ย
ค่ะ
มีโอกาสที่จะถูก ปฏิบัติ
ค่ะ
อย่างไม่เท่าเทียม นะครับแล้วเรื่องของเศรษฐฐานะก็คือ ถ้าคุณเจไปอยู่อเมริกาพร้อมกับเงินหนึ่งร้อยล้าน
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์
ค่ะ
ถ้าไปซื้อบ้านหลังใหญ่ๆขับ รถใหญ่ๆ
ค่ะ
จ้างคือมีเงินใช้
ค่ะ
พวกนี้ฝรั่งครับก็เป็น capitalism หรือเป็นทุนนิยมเห็นคนมีตังค์เขาก็
ค่ะ
ก็เกรงใจก็นับถือ แต่ถ้า
อืม
เราไปแบบต้องไปปากกัดตีนถีบต้องไปล้างจานส่งของ ผัดอาหารไปเป็น แรงงานพวกนี้ครับแน่นอนครับก็ก็ต้องโดนนะครับแล้วก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตที่
ค่ะ
ต้องเดินถนนต้องใช้ขนส่งสาธารณะแล้วก็ไปเจอปัญหาพวกนี้ได้นะครับ
อืมคือเรียกว่าต้นตอของปัญของปัญหาการที่มันมาเป็นเรื่องของเอ่อ second class citizen คือจริงๆคือเรียกว่ารูปร่างลักษณะภายนอกดีกว่าที่มันแบบว่าเอ้ยเห็นปุ๊บแล้วเรารู้เลยว่า เขาต่างกันกับเราถูกไหมคะ
ครับครับ
แล้วหลังจากนั้นการที่จะเป็นเรียกง่ายๆว่ากว่าการที่จะเป็นที่ถูกยอมรับในที่ที่มันแตกต่างกันออกไปในประเทศที่ต่าง
ครับ ครับ
culture ที่ต่างก็คือ คุณต้องมีอะไรสุดสักทาง
ครับ
ก็คือแบบต้องมีเงินต้องรวยหรือต้องมีชื่อเสียงมากๆเขาถึงจะทางเอ่อประเทศนั้นๆคนในประเทศนั้นๆเขาก็จะรู้สึกว่าเกรงอกเกรงใจเขาก็จะไม่อยากลุกดาวเรา
ครับ
ใช่ไหมคะโอเค
นั่นนะครับประมาณนั้นครับ
อาจารย์งั้นเจถามต่อว่าแล้วในปัจจุบันคือพอพูดถึงเรื่องแง่ของกฎหมายคือกฎหมายเนี่ยมีการรองรับและเรียบร้อยกับพวกอ่ากับกลุ่มคนที่เป็น second class citizen แต่ในทางปฏิบัติก็ยังมีคนที่โอเคเขายังรู้สึกว่า เขาไม่ได้เต็มใจหรือเขาอาจจะยังมีการเหยียดอยู่บ้าง เจถามต่อว่าแล้วอย่างอันเนี้ยค่ะ ไอ้ปัญหาเนี้ยรัฐบาลหลายๆรัฐบาลในต่างประเทศอะค่ะทำไมเขาถึง เหมือนจะไม่ยอมรับว่าจริงๆแล้วประเทศเขา มี สถานะนี้อยู่คือ second class citizen นะคะอาจารย์
ก็จริงๆเนี่ยมันเป็น มันเป็นเรื่องของหน้าตา ของประเทศครับ ในเมื่อเขาประกาศตัวว่าเป็นประเทศที่เจริญแล้วสังคมโลกยอมรับเขาว่าเป็นเรื่องที่เจริญแล้ว เรื่องพวกนี้มันไม่ควรจะเกิด นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในสังคมที่
อืม
ทุกคนแมททัวร์มีวุฒิภาวะแล้ว
ค่ะ
แต่ดันไปเกิด เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นบ่อยเกิดขึ้นมากด้วยครับ แล้วอย่าง
ค่ะ
ตอนนี้ผู้อพยพก็เยอะแยะมากมายรวมทั้งใน ยุโรปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปตอนเหนือนะครับในยุโรปตะวันตก
ค่ะ
ก็ก็มีปัญหาเพราะว่าตัวผู้อพยพเองก็ทำตัวมีปัญหา ครับมันก็เกิดเกิดการต่อต้านและคราวนี้เออมัน ไม่ใช่ผิวขาวไม่ใช่ผมทองหัวไม่ใช่หัวทองหัวแดงเอาละไอ้ฝรั่งที่เป็นคน
ค่ะ
เจ้าถิ่นดั้งเดิมก็
ค่ะ
รู้สึกว่าไม่พอใจต้องเหยียดต้องมา คนพวกนี้มาแย่งไอ้เรื่องของสวัสดิการเรื่องของอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าฝรั่งเนี่ย ในทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ ทางยุโรปเนี่ย ค่าใช้จ่ายด้านสวัสดิการสังคมค่อนข้างสูงเขาก็เก็บภาษีค่อนข้างสูงแต่ผู้ที่มาอยู่ใหม่ผู้อพยพ ผู้ย้ายถิ่นย้าย ถิ่นฐานย้ายประเทศต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นผู้เสียภาษีตั้งแต่แรกต้องมีการมีงานทำแล้วก็ถึงเสียถึงจะได้เสียภาษีอะไรแบบนี้
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
พวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่เขา เก็บมาคิดหมดครับแล้วก็ในสภาพเศรษฐกิจ ใน วิกฤตโรคระบาดอย่างตอนนี้ ทางคนจีนเองก็
ค่ะ
ที่ถูก บูลลี่หนักในอเมริกาก็เพราะว่า เขาเชื่อกันว่า ไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากจีนนะครับเพราะฉะนั้นคนเอเชียที่ผิวเหลืองๆดูเหมือนคนจีนก็โดนหมดครับ
ค่ะ ค่ะอืมก็คือเรียกว่า อาจสมัยก่อนไอการเหยียดบางอย่างอาจจะเริ่มต้นจากรูปร่างลักษณะภายนอกแต่ณปัจจุบันเนี้ยที่เกิดขึ้นคือมันเกิดจากปัจจัยอื่นๆเช่นเช่นแบบว่าเขาอาจจะมองว่าเราเอ้ยคนต่างเรียกว่าเราถ้ากันที่เราไปอยู่ต่างประเทศเราเหมือนคนต่างด้าวคือเหมือนว่า
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
คนต่างด้าวมาแย่งงานเขาหรืออย่างเรื่องของโควิดคือเฮ้ยคนต่างด้าวเขานำพาโลก
ครับ
มาทำให้เขาต้อง ตกงานหรือเศรษฐกิจย่ำแย่อะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ
อืมแล้วอย่างเงี้ยเจเจอยากทราบแล้วชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่ อย่างคนที่ในอเมริกาที่ตอนนี้เขาอาจจะต้องประสบปัญหากับการที่เรียกว่า ถูกเหยียดเป็น second class citizen เนี่ยเขารับมือกับสิ่งเหล่านี้ยังไงอะคะอาจารย์
อันนี้ก็แล้วแต่ปัจเจกครับบางคนก็ไปฝึกป้องกันตัวบางคนก็หนีบางคนก็สู้นะครับคนที่สู้ได้เขาก็สู้บางคนก็ถูกหนีไม่ได้ก็ถูกทำร้ายอะไรแบบนี้ครับอย่างที่เป็นข่าวนะครับอย่างคนไทยก็มี
ค่ะ ค่ะ
คุณลุงคนหนึ่งก็ถึงแก่ความตายเลยที่ถ้าจำไม่ผิดก็ที่ซานฟรานซิสโกนะครับ
อืม ค่ะ
เ เรื่องต่างๆเหล่านี้ครับ ทาง ทางอย่างสหรัฐเนี่ยเขาก็ตั้งตำรวจหน่วยที่เป็นหน่วย Asian Cop นะครับก็เป็นตำรวจที่มีเชื้อชาติ Asian เป็นผิวเหลืองอะไรพวกนี้เข้ามาทำงานรับคดีพวกนี้แล้วก็บางทีก็เหมือนกับเป็น
ค่ะ
ตัวล่อสายล่ออะไรแบบนี้เพื่อให้คนที่ออกอาการแบบนี้เนี่ย แสดงอาการออกมาทำพฤติกรรมแบบนี้ออกมาแล้วก็ดำเนินคดี ครับจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าคุณเจพอจะจำเรื่องของ เค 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 Ku Klux Klan ได้นะครับ
ค่ะ
คูคลักซ์แคนเนี่ยก็คือกลุ่ม ที่เป็นกลุ่มถือผิวเอ่อเอ่อคนถือคนขาวเป็นใหญ่นะครับแล้วก็
ค่ะ
ต่อต้านเหยียดคนผิวสี
ค่ะ
แต่ เค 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 เนี่ยไม่ได้รวมไม่ได้เฉพาะคนผิวสีนะครับคนเชื้อชาติอื่นที่ไม่ใช่คนผิวขาวพวกนี้ก็โดนด้วยนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็ ก็จะถูก การ เหยียดจากคนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิวขาวเป็นคนฉลาดเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นเชื้อชาติที่ยิ่งใหญ่อะไรต่างๆเหล่านี้มันย้อนกลับไปถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองด้วยความคิดของอดอล์ฟ
ค่ะ
ฮิตเลอร์ที่ปลูกฝังคนเยอรมัน นะครับแล้วก็เกิดการ
อืม
สังหารหมู่คนยิวในยุโรปมากมายครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งครับ
ค่ะงั้นจะถามต่อค่ะอาจารย์คือเรียกว่าในปัจจุบันเนี่ยมันปัญหา second class citizen เนี่ยหรือการเหยียดต่างๆเนี่ยมันยังมีอยู่ แล้วมันมีสิทธิ์ที่จะหมดไปไหมคะอาจารย์
ก็ จริงๆเนี่ยมัน ตอนเนี้ย
ค่ะ
ในความคิดผมนะครับผมคิดว่ามันลดไปพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
แต่ เนื่องจาก สมัยเนี้ย ระบบการกระจายข่าว
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนอินเทอร์เน็ตมันไปไวไปเร็วนะครับมันก็เลยมีภาพแบบนี้ออกมาให้เห็นมีกล้องวงจรปิดอยู่ทั่วไปก็สามารถจะแคป คลิปจากกล้องวงจรปิดมาแสดงให้เห็นได้ซึ่งไม่เหมือนเมื่อก่อน ที่อาจจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็คนสมัยก่อนเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งกว่าคนสมัยนี้ซึ่งอาจจะสู้อาจจะมีการโต้ตอบอะไรแบบนี้ครับแล้วก็คนที่เอ่อเป็นพวกที่ คุกคามเนี่ยก็ไม่กล้า
ค่ะ
ครับ แต่ถ้าถามว่าระยะยาวเนี่ย มันมันก็คงจะยังมีอยู่นะครับเหมือนเรา เอ่อมีอยู่ในห้องเรียนมันก็มีไอ้คนที่จะแกล้งเพื่อนอยู่
ค่ะ
คนสองคนหรือกลุ่มหนึ่งแล้วพฤติการพฤติกรรมมันก็เป็นแบบนี้ในทุกชั้นขึ้นชั้นใหม่ก็เป็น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 จนกระทั่ง
ค่ะ
ผมจำได้นะครับว่า
ค่ะ
ตอนผมอยู่ป เจ็ด เนี่ยก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ชอบแกล้งคนนั้นแกล้งคนนี้แล้วเพื่อน
ค่ะ
หลายๆคน ไม่ชอบเขา พอ ขึ้นมศหนึ่งสมัยนั้นไม่ใช่มหนึ่ง
ค่ะ
มศหนึ่งจบป เจ็ด ขึ้นมศหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ไอ้เพื่อนส่วนใหญ่เนี่ยไปกันคือต้องไปแลก แยกเรียนห้องธุรกิจกับเกษตร ไอ้เด็กหัวดีๆก็จะไปเรียนห้องธุรกิจเป็นส่วนใหญ่ไอ้เจ้านี่ก็
ค่ะ
ก็อยากจะเรียนห้องธุรกิจ
ค่ะ
แต่เพื่อน เพื่อนครึ่งห้องไปบล็อกจน
ค่ะ
ไอ้เพื่อนผมคนนี้เรียนห้องธุรกิจไม่ได้ อันนี้มีมีแบบนี้จริงๆมันก็คือเป็นพฤติกรรมของสังคมนะครับในอนาคตซึ่งจะไม่ ต่อต้านหรือไม่ยอมรับพฤติการการบูลลี่ ของ คนที่ด้อยกว่าอะไรกว่านะครับมันมันก็จะ ค่อยๆลดน้อยไปแต่ถามว่าหมดไปไหมคงจะไม่หมดไปทีเดียวครับ
ก็คือเรียกว่า ดีขึ้นใช้คำว่าดีขึ้นดีกว่า
ดีขึ้นครับดีขึ้น
ดีขึ้นโดยเวลาต่างๆเปลี่ยนไป
ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนครับ
แต่ว่า ถามว่าจะหมดไปไหมก็เป็นเรื่องที่ตอบได้ยาก
ใช่ครับ
อืม โอเคค่ะงั้นจะถามต่อเลยวนกลับมาที่ไอ้ที่เจเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรก เราคุยกันมาแล้วว่าไอ้ second class citizen เนี่ยมันเรียกว่ามันก็ยังเป็นปัญหาที่มันยังมีอยู่แต่
ครับ
เจถามต่อแล้วทำไมคนถึงยังรู้สึกว่ายังอยากจะย้ายประเทศกันอยู่อะคะทั้งที่เขาอาจจะต้องไปที่ต่างประเทศแล้วเขาจะต้องมาเสี่ยงว่า เอ้ยเขาอาจจะต้องกลายเป็น second class citizen ก็ได้
อืม คือคนเราไม่รู้นะครับ เราหลายๆคนเห็นแต่โลกสวยในภาพยนตร์ในทีวี
ค่ะ
แต่ในข้อเท็จจริงเนี่ย ไม่ได้ไม่เคยไปไม่เคยสัมผัสนะครับ
ค่ะ
จริงๆเนี่ย คนที่ไปอยู่ต่างประเทศ อย่างเช่นในสหรัฐอเมริกาและ
ค่ะ
ยุโรป ที่ มีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ทำงานหนักมากครับอย่างที่ผมเคยเล่าใน เรื่องของเรือมนุษย์เวียดนามเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
แบ่งเป็นสามกะ นะครับ คนที่ ทำงานสองกะ
ค่ะ
คนพวกนี้จะไม่แทบจะไม่มีเวลาใช้เงินคนพวกนี้ก็จะมีเงิน มากนะครับทำงานสองชิปทำงานสองอย่าง มันก็จะมีเงินเก็บมีเงินอะไรพวกนี้เศรษฐฐานะก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
แต่ถ้า ทำงานกะเดียวเหมือนฝรั่งทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
มัน มันไม่ได้หรอกครับ มัน พอแค่กินอยู่เลี้ยงตัวเองไปได้แต่จะให้ชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นโดดเด่นขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเพราะว่า รายได้ที่ได้มาเนี่ยมันก็แทบจะหมดไปรวมทั้งการเสียภาษีอะไรด้วยนะครับและเรื่องอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ในต่างประเทศเนี่ย เขาเสียภาษีหนักนะครับเขาถึงได้มีสวัสดิการสังคมที่ดี
ค่ะ
นะครับหรือไม่งั้นก็มีการซื้อประกัน โดยการจ่ายที่หนักในขณะที่ของเราเนี่ย เรา มีบัตรทองก็รักษาฟรี นะครับอะไรพวกนี้ ก็มันก็จะต่างกัน
ค่ะ
แพทย์พยาบาลบ้านเราเนี่ย ปฏิบัติ กับคนไข้เนี่ยเสมอกันถ้าคนไข้ไม่งองแงนะครับจะเสมอกันหรือแม้แต่งองแงก็ก็ปฏิบัติเสมอกันแต่ถ้าเป็นฝรั่งเป็นต่างชาติเนี่ยไม่ได้ครับเขาก็ปฏิบัติเขาดูว่าเอา
ค่ะ
คนไข้ที่ ไม่มีประกันสังคมไม่มีอะไรเนี่ย
ค่ะ
การรักษาจะไม่ ไม่เต็มร้อยเพราะว่าใครจะจ่ายใครจะรับผิดชอบในขณะที่ทุกวันนี้
อืม
พอมีอุบัติเหตุเนี่ยเมื่อก่อนเราไม่กล้าส่งโรงพยาบาลเอกชนเพราะกลัวเรื่องค่าใช้จ่ายแต่ตอนนี้เรามีระบบประกันสุขภาพมีสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินซึ่งมากำกับดูแลว่าถ้ามีปัญหาอะไรบวกเนี้ยเราส่งลงส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแล้วก็รัฐจะ
ค่ะ
ให้การสนับสนุนค่าใช้จ่ายเบื้องต้นจำนวนเท่านี้นี่นี่นี้ซึ่งรถโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลก็ต้องรับคนไข้ฉุกเฉิน นะครับแต่ถ้าเป็น ใน ต่างประเทศเนี่ยที่สุดแล้วพอรักษาทั่วเสร็จสรรพแล้วก็มีหนี้มีสินแล้วจะจ่ายยังไงอะไรแบบนี้อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่มันมันมีดีมันก็ต้องมีเสียเหรียญมีสองด้านเสมอครับคุณเจ
ค่ะ ค่ะ อืมโอเคค่ะก็สุดท้ายแล้วคนที่คิดจะย้ายประเทศก็อาจจะต้อง มีปัจจัยเนี้ยขึ้นมาเป็นหนึ่งปัจจัยแหละที่ลองนึกถึงลองคิดดูว่า มันคุ้มค่ากับการที่จะไปในตรงนั้นไหมหรือว่าถ้าคุณเอาเวทแล้วมันโอเคก็นั่นก็คือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณยังไงวันนี้ค่ะอาจารย์เจต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่กรุณามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็มาแชร์ความรู้ต่างๆในวันนี้ค่ะอาจารย์ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อมองลึกลงไปแล้วนะคะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะโยกย้ายประเทศเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายแต่ทีเดียวค่ะเพราะว่าสุดท้ายมันก็ยังมีปัจจัยอีกหลายๆอย่างที่เราจะต้องคิดก่อนที่เราเนี่ยจะย้ายไปในประเทศต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเจเชื่อว่าอย่างเรื่องของ Second Class Citizen เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยค่ะที่เชื่อว่าใครที่มีความคิดอยากจะย้ายประเทศเนี่ยอาจจะต้องนำมาคิดแล้วก็พิจารณาแล้วก็ลองเอามาตัดสินใจกันดูอีกทีหนึ่งนะคะและใน อี พี หน้าค่ะเจจะพาทุกคนค่ะไปเจาะลึกประเด็นเรื่องอะไรกันเนี่ยติดตามได้ในรายการ LOCK LENS GURU ค่ะรายการที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกับกูรูตัวจริงค่ะโดยสามารถติดตามได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook The States Times ค่ะและ YouTube ช่อง The States Times นะคะได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะเวลา หกโมงเย็นค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ